เอาล่ะคุณผู้ชมครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วครับแบบนี้ช่วงเวลาของ Law Around นะครับกฎหมายน่ารู้ทางช่อง Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติเห็น interlude รายการนะครับเข้ามาเป็น title รายการของเราในวันนี้แน่นอนนะฮะคุณผู้ชมครับเรายังคงติดตามเรื่องราวของข้อกฎหมายที่อยู่ในประเทศไทยนะครับแต่วันนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าเราจะพูดคุยกันนะฮะในเรื่องราวของอ่าประเด็นที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับมีเรื่องราวข่าวสารที่เกิดขึ้นในสังคมเยอะมากบางเรื่องเนี่ยก็ถึงขนาดติดแฮชแท็กนะฮะเป็นอันดับหนึ่งของ Twitter แล้วก็ยาวนานถึง สองถึงสาม วันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์กราดยิงก็ดีหรือว่านักเรียนนักเลงก็ดีนะฮะแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของคดีความเยาวชนอย่างป้าบัวผันเหมือนกันแล้วก็วันนี้ครับล่าสุดเลยกับอีกหนึ่งคดีที่ชื่อว่าการฆ่าหันศพนะคุณผู้ชมครับเชื่อไหมว่าฆ่าหันศพเนี่ยติดแฮชแท็กคุณผู้ชมผมเข้าไปดูในโซเชียลมีเดียเนี่ยสามวันสี่วันต่อเนื่องเลยทีเดียวแล้วก็เป็นเรื่องราวที่หลายคนเนี่ยก็อยากจะติดตามจับกุมตัวผู้กระทำความผิดนะครับมาลงโทษทางกฎหมายให้ได้มากที่สุดนะฮะวันนี้แน่นอนคุณผู้ชมครับติดตามรายการ Law Around ของเรานะฮะทุกช่องทางแพลตฟอร์มครับทั้งแฟนเพจแล้วก็รวมไปถึงหน้าจอทีวีตอนนี้เรามีสองรูปแบบรายการนะครับนั่นก็คือสามสิบนาทีผ่านทางแฟนเพจหลักก็คือ Law Around แล้วก็ใครที่ติดตามตอนนี้ผ่านทางแฟนเพจหลักอีกหนึ่งแฟนเพจนะครับนั่นคือห้านาทีนะฮะสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติคุณก็เลือกติดตามได้เลยนะฮะรวมไปถึงใครที่ติดตามย้อนหลังใน YouTube ตอนนี้ก็ฝากกด Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็วันนี้อย่างที่บอกกันไปว่าฆ่าหันศพนั้นก็รุนแรงเหลือเกินคุณผู้ชมครับมันก็มีข้อกฎหมายที่ถือว่าเอามาพูดคุยกันในวันนี้นะฮะคำว่าส่งผู้ร้ายข้ามแดนเหมือนกันเพราะว่าในข่าวเนี่ย คนที่ทำการฆ่าหันศพเนี่ยเป็นชายชาวอินเดียนะครับที่เป็นนายจ้างฆ่าหันศพชาวเมียนมา คือกรณีข่าวตรงนี้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นชาวต่างชาตินะครับทั้งหมดถึงสี่ผู้ต้องหาสองผู้ต้องหาแล้วก็สองผู้ถูกกระทำเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราจะคุยกันฮะก็เกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวกับระดับสากลเลยครับการส่งผู้ร้ายข้ามแดนจะเป็นอย่างไรผู้ที่จะมาตอบคำถามของเราในนี้เช่นเคยนะฮะผมอยู่กับพี่ตั้นนะครับพันตำรวจเอกดรธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมครับรองผู้บังคับการสำนักการศึกษาและประกันคุณภาพกองบัญชาการศึกษาพี่ตั้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่นแหละคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกนะว่าข่าวตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคือมันมีเรื่องราวที่ติดแฮชแท็กกันเขาค่อนข้างเยอะมากตอนนี้อย่างเรื่องฆ่าหันศพเองเนี่ยโอ้โหติดกันมาตลอดทั้งสัปดาห์ครับพี่ตั้นครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของการฆ่าหันศพเนี่ยกฎหมายของเราก็แน่นอนก็เรื่องโทษอาญาเรื่องของการฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอยู่แล้วแต่ว่าในกรณีดังกล่าวเนี่ยคนที่ทำการฆ่าหันศพก็คือเป็นชาวต่างชาติเรื่องนี้มันก็เลยคาบเกี่ยวมาเรื่องของการคุ้มครองแรงงานต่างชาติด้วยแล้วก็รวมไปถึงการส่งผู้ร้ายข้ามแดนต่างๆจริงๆกฎหมายผู้ร้ายข้ามแดนนี่คือโทษมันรุนแรงมากเลยฮะ
คือคือกฎหมายผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ยมันจะต้องไปมีสนธิสัญญาระหว่างประเทศผู้จะขอรับกับ
ครับ ครับ
ประเทศที่จะส่งมา
อืม
นะครับไม่ใช่ว่าทุกประเทศจะสามารถส่งผู้ร้ายข้ามแดนได้เขาเรียกว่าต้องมีสนธิสัญญากัน
อืม แสดงว่าบางประเทศนี่ก็คือไม่ได้ทำกฎหมายตรงนี้เข้ามาได้เหมือนกันสมมุติว่าไทยกับอ่าอย่างไทยกับอินเดียเนี่ยเราอาจจะมีสนธิสัญญาข้อนี้แต่อย่างประเทศอื่นอย่างเช่นสมมติไทยกับอ่าผมยกตัวอย่างนะอย่างอินโดนีเซียเนี่ยอาจจะไม่ต้องทำสนธิสัญญาข้อกฎหมายข้อนี้ก็ได้
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ ใช่ ครับ ใช่ใช่ครับคือมันก็มีวิธีการได้สองวิธีกรณีที่จะเอาคนร้ายหรือผู้กระทำผิดที่หลบหนีออกนอกประเทศไปดำเนินคดีในประเทศนั้นๆ
อืม ครับ อืม ครับ
ก็คือวิธีที่หนึ่งก็คือสนธิสัญญาเอ่อการส่งผู้ร้ายข้ามแดน
อืม
กับวิธีที่สองก็คือใช้วิธีการทางการทูต
ครับอ
ขอความร่วมมือืพูดง่ายขอความช่วยเหลือจากประเทศนั้นน่ะ
ม ครับ
ช่วยจับให้หน่อย
อืม
นะครับถ้าประเทศนั้นเนี่ยโอเคเขาให้ความร่วมมือเขาก็จับตัวส่งให้เรา
ครับ อ
อย่างเงี้ยนะคืรับแต่ถ้าเขาไม่ไม่ให้ความร่วมมือก็หมดปัญญาที่เอาตัวมาดำเนินคดี
ม อืม
จบพูดอย่างง่ายๆ
แต่ว่าในการทำสนธิสัญญาการส่งผู้ร้ายข้ามแดนในแต่ละประเทศเนี่ยจริงๆกระบวนการมันมันยากไหมครับพี่ตั้นครับในการทำสนธิสัญญาข้อนี้
อ๋อไม่ยากมันอยู่ที่สองประเทศนั้นเนี่ยเขา
เห็นพ้องต้องกัน
เห็นประโยชน์ด้วยร่วมกันหรือไม่
อืมอืมอืม
คือบางทีส่วนใหญ่จะเกิดจากประเทศที่ที่มีการเดินทางระหว่างพลเมืองของทั้งสองประเทศเยอะ
อ
นะครับโอืกาสที่ไปกระทำความผิดในอีกประเทศหนึ่งก็จะมี
ม ครับ
อย่างอย่างของเราเนี้ยนะครับ ถ้าประเทศในแอฟริกาใต้เนี่ยแทบจะไม่มีสนธิสัญญากัน
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าเราของเราก็ไม่ค่อยได้ไปเออมันอยู่ห่างไกลก็จะไม่ค่อยมี
อืม มันดูห่างไกลอืม ครับ
นะครับ
เอาแล้วอย่างนี้อย่างผู้ร้ายข้ามแดนอย่างกรณีของชายชาวเมียนมาที่ถูกฆ่าหันศพแล้วก็คนที่เป็นคนกระทำความผิดนั่นคือชายชาวอินเดีย
ครับ
สองคนด้วยกันที่หลบหนีออกไปนอกประเทศเนี่ยในการขอส่งผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ยขั้นตอนวิธีการมันยุ่งยากไหมพี่ท่านครับ
ครับก็คือหนึ่งของเราเองจะต้องมีหมายจับก่อนหมายจับเพื่อยืนยันว่า
อืม
ผู้กระทำความผิดซึ่งเป็นคนต่างชาติเนี่ยหรือคนอินเดียเนี่ยเป็นผู้กระทำความผิด
ครับ อืม
ถ้าเรามีสัญญาสัญญาสัญญาระหว่างเรากับอินเดีย
ครับ
เราก็เอาหนังสือตรงนี้ยื่นไปที่ที่ศาล
อืม ๆ
ยื่นไปที่นั้นไปส่งที่กระทรวงการต่างประเทศเพื่อกระทรวงต่างประเทศจะได้ประสานกับที่อินเดีย
ครับ ครับ
เพื่อขอให้ตำรวจอินเดียนะทำการจับกุม
อืม
ส่งตัวมาให้เรา พอจับกุมแล้วก็ไม่ได้ส่งได้ทันทีนะ
ครับ
ก็ก็ต้องเอาคำร้องยื่นคำร้องต่อศาลอินเดียอีก
อือๆๆ ๆ ครับ
เพื่อให้พิจารณาว่าความผิดที่ถูกออกหมายจับเนี่ยเป็นความผิดที่เป็นความผิดเช่นเดียวกับประเทศอินเดียด้วยหรือเปล่าอีกนะ
อืม อ
ไม่ใช่ว่าทุกคดีจะส่งผู้ร้ายข้ามแดนได้หมดต้องเป็นความผิดเหมือนกันถ้าพูดง่ายๆเป็นความผิดสากลน่ะ
ืม อืม ครับ อ๋อ
อย่างนั้นน่ะได้
คือพูดง่ายๆ ยกตัวอย่าง อย่างเช่น สมมุติว่าถ้าเกิดเข้ามาลักลอบการค้างาช้างในประเทศไทยประเทศไทยเนี่ยผิด
ใช่
แต่อินเดียไม่ผิด แสดงว่าถ้าเกิดสมมุติเรา
เขาก็ส่งมาไม่ได้
อ๋อ
ครับ
ยกเว้นว่าถ้าเกิด สอง คนนั้นจะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยซึ่งเขาไม่เดินทางเข้ามาอยู่แล้ว
ใช่เขามามาแน่ครับ
อืม นั่นคือเขาก็จะถูกจับกุมในประเทศไทย
ใช่ใช่
แต่เมื่อเขาออกไปแล้วก็คือ
ครับ
นั่นแหละ ก็คืออาจจะลอย ลอยตัวลอยนวล
ใช่
เพราะว่าเราไม่มีสนธิสัญญาเรื่องของการค้างาช้าง อันนี้ผมยกตัวอย่างขึ้นมานะคุณผู้ชมครับ แต่ว่าการฆ่าคนตายเนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
มันก็มี
อันนี้คือของประเทศเราและระหว่างประเทศ
อืม
เราเอาที่แบบระดับโลกดีไหม
ครับ
ไอประธานาธิบดีของรัสเซียโดนออกหมายจับไง
อืม
ศาลระหว่างประเทศอ่ะ
ครับ
อาชญากรสงครามเห็นปะเขาก็อยู่ได้สบายไม่เห็นมีใครไปจับเขา
อืม นั่นน่ะสิครับเพราะว่าประเทศอื่นไม่ได้มีกฎหมายข้อนั้น
อ่ะ ไม่ใช่เพราะเขาไม่ไปประเทศไหนไง
อ๋อ ก็อยู่ที่รัสเซียอย่างเดียวเลย
ใช่
อืม
เขาก็เลยไม่ไม่ไม่โดนจับไงมันก็เป็นลักษณะเดียวกันนี้อันนี้ก็เหมือนกัน
ครับ อื
ครับ
ม แต่ถึงแม้ว่าจะมีการกดดันให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ มา เขาเรียกว่าอะไร ยุติสงครามหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วจริง ๆ ก็ถือว่าเขาก็ไม่สามารถเดินทางไปประเทศไหนได้อีกเลย
ใช่ครับ
อืม แล้วอย่างในกรณีข่าวดังกล่าวอะพี่ตั้นครับ สมมุติว่าไม่ใช่ประเทศอินเดียที่มาทำการฆาตกรรม แต่ว่าเป็นทาง อ่า แอฟริกาใต้อย่างที่พี่ตั้นบอก ทีนี้เรื่องของการติดตามจับกุมตัวเนี่ยมันก็จะยากมากขึ้นใช่ไหมครับ
ยากมากครับ
อืม โดยวิธีการไหนได้บ้างครับ
ยากมาก
ถ้าเกิดสมมุติว่า
ก็ขอความร่วมมืออย่างเดียว
แล้วแต่ว่าเขาจะส่งมาหรือเปล่า
ใช่เพราะฉะนั้นการขอความร่วมมือเนี่ยถ้าประเทศที่ขอความร่วมมือนะเป็นประเทศเล็กๆความเกรงใจของประเทศใหญ่ก็จะไม่มี
ก็ ครับ อืม อืม
นี่แหละคือมันก็ ใช่ไหมยากแต่ถ้าประเทศใหญ่ขอความร่วมมือกับประเทศเล็กเนี่ยสมมุติว่าอเมริกาขอความร่วมมือกับประเทศไทยสมมุติไม่มีสนธิสัญญากันนะเราก็ต้องพยายามทำให้
มันยากใช่ไหมครับอืม ครับ อือๆ ๆ เราเราให้ครับ <laughs> เพราะเราก็อยากจะแบบว่านั่นแหละครับศิวิไลซ์
อ่าเราให้เราให้ เออเออเออใช่ใช่
แล้วก็ก้าวไปสู่ประเทศโลกที่ หนึ่งเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับใช่ครับนั่นแหละ
อืม แล้วก็เราก็อยากจะเข้าสู่สากล
ครับครับ
เองเหมือนกัน อย่างเรื่องของ อ่า กฎหมายหลาย ๆ อย่างที่เราหยิบยกเอาอย่างต่างประเทศมาก็จะพยายามบังคับใช้ในประเทศไทยเหมือนกันอย่างเช่นกฎหมายเยาวชน
ใช่ ถูกต้องครับ
ซึ่งก็ล่าสุดเองอะนะฮะในการลดระยะอายุจากปกติ สิบห้าถึงสิบแปดอายุเยาวชนก็จะลดลงมาเหลือ
ครับ
สิบสองอันนี้คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเป็นกฎหมายตามแบบฉบับอเมริกา
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
นั่นแหละคุณผู้ชมครับ ทีนี้มันก็กลายเป็นว่าคนเนี่ยที่อยู่ในกรณีข่าวเนี่ยคนที่เสียชีวิตก็คือ อ่า ชายชาวเมียนมาไม่ใช่คนไทย
ครับ ไม่ใช่ครับ
กลายเป็นว่า เรามีกฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยเข้ามาอยู่แล้วในเรื่องของการคุ้มครองแรงงานสวัสดิภาพต่างๆแต่ในเรื่องของการเสียชีวิตกฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยเราดูแลถึงขั้นไหนครับพี่ตั้น
คือในเรื่องของการกระทำผิดอาญาเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการแรงงานด้วยนะถึงแม้พม่าคนพม่าคนนี้จะเป็นคนที่มาเที่ยวก็แล้วแต่
อืม ครับ
และถูกมาถูกฆาตกรรมในเมืองไทย
นั่นน่ะสิครับ
ก็คือความผิดก็เกิดขึ้นแล้ว
อืม
นะครับความผิดก็เกิดขึ้นแล้วผู้กระทำความผิดก็ต้องรับโทษตามกฎหมายไทยเหมือนกัน
ครับ อืม
นะครับ แต่ถ้าในเรื่องถ้าเรามองในเรื่องของกฎหมายคุ้มครองแรงงานถ้าถ้าผู้ตายเนี่ย
อือ ครับ
ได้เป็นลูกจ้างแล้วแต่เคสนี้รู้สึกยังไม่ได้เป็นลูกจ้าง
ใช่นั่นน่ะสิครับ
ยังไม่ได้เป็นลูกจ้าง
อืม
นะครับเพราะถ้าเป็นลูกจ้างแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีการเสียชีวิตถูกทำร้ายจากการทำงาน
ครับ
อะไรพวกนี้เขาก็ได้ความคุ้มครองตามกฎหมายแรงงานไทยด้วยเหมือนกัน
อืมก็มีค่าทำศพอะไรประมาณนั้น
ไม่มีข้อยกเว้นใช่ครับใช่
อืมแต่ว่าในกรณีดังกล่าวเนี่ยพอทีนี้มันกลายเป็นว่าเขาเองเนี่ยไม่ได้เข้ามาในประเทศไทยถูกต้องตามกฎหมายต้องพูดอย่างงี้นะแล้วอย่างงี้เราเองเนี่ยต้องดูแลอ่าเขาเรียกว่าอะไรชาวต่างชาติไหมครับในเรื่องของการอพยพเข้ามาหรือบางคนหนีเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติแล้วก็มาเสียชีวิตที่ประเทศไทยไม่ใช่เพียงแต่ว่าคนต่างชาติเป็นคนฆ่าเท่านั้นนะแต่เป็นคนไทยเนี่ยกระทำต่อผู้ที่เดินทางเข้ามาอพยพเข้ามาทีนี้เราจะใช้กฎหมายดูแลเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
คือคือตามกฎหมายระหว่างประเทศเรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับ
อืม ครับ
เขาไม่ได้จำกัดว่าคนที่หลบหนีเข้าเมืองในประเทศใดประเทศหนึ่งแล้วเนี่ย
โดยผิดกฎหมาย อา
จะทำให้สิทธิ์ของคนคนนั้นเนี่ยต่ำกว่าคนที่เข้าโดยชอบ
อ๋อแสดงว่าต่อให้เขาหนีมาเขาเป็นผีน้อยมาเขาก็มีสิทธิ์
ไม่ ใช่ใช่สิทธิ์ของเขาก็คือมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันเท่าเทียมกัน
สิทธิ์ที่จะดำรงชีวิตอืม
ใช่ครับเท่าเทียมกันไม่ใช่ว่าเข้ามาโดยผิดกฎหมายแล้วสิทธิ์ของเขาจะหายไป
ครับ อืม ครับ
นะครับไอ้ส่วนที่ผิดกฎหมายเขาก็ต้องรับผิดในส่วนที่เขาเข้ามาโดยผิดกฎหมาย
อืม
แต่สิทธิ์ที่เขาจะได้รับสิทธิ์เป็นพลเมือง
ครับ
ของประเทศนั้นๆต้องก็ต้องเท่ากัน
อืมนั่นแหละที่บอกคุณผู้ชมไว้นะครับบางคนแบบว่าด้วยความที่ตัวเองเนี่ยอยากจะไปทำงานต่างประเทศอย่างกรณีอ่าล่าสุดเลยอย่างปาเลสไตน์เองหรือว่าอิสราเอลนะครับบางคนก็เดินทางไปด้วยความถูกต้องตามกฎหมายทางอิสราเอลก็มีการอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นการให้เอ่อเยียวยาอยู่แล้วเรื่องของการจ่ายเงินเรื่องนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นเข้ามาถูกกฎหมายเนี่ยก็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 ดีกว่าอยู่แล้วมีเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆในการเป็นแรงงานต่างๆแต่เมื่อคุณเข้ามาแบบกลายเป็นผีน้อยอย่างกรณีนี้เนี่ย
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
อย่างพม่าเองเนี่ยก็ถือว่าเขาก็ไม่ได้มี take action ใดๆกับกรณีข่าวนี้เหมือนกันนะพี่ตั้น
คือกรณีของของชาวเมียนมาที่เสียชีวิตเนี่ยเขาเข้ามาโดยผิดกฎหมายและเขายังไม่ได้ทำงาน
อืม ใช่ครับ
รู้สึกว่าประเด็นที่เกิดการฆาตกรรมก็คือประเด็นที่ไม่ได้ทำงานเนี่ยผิดเงื่อนไขในการเข้ามา
อืม ครับ
ที่นายหน้าคนนี้น่าจะไปเรียกค่านายหน้ามา
อืมเรียกเพิ่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
แล้วแล้วและทำให้เขาไม่มีงานทำ
อืม
ชาวเมียนมาคนคนนี้ก็น่าจะอาจจะโวยวายหรืออะไรเงี้ย
อืม
นะครับก็เลยมีข้อพิพาทจนทำให้ถึงขั้นต้องมีการฆาตกรรมเกิดขึ้น
ครับแล้วอย่างกรณีอ่าข่าวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็กลายเป็นว่านายจ้างเนี่ยได้เป็นคนฆาตกรรมอะนะครับในการเดินทางออกนอกประเทศทีนี้สมมุติว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยอ่ามีหมายจับแล้วแล้วก็รู้ตัวว่าผู้กระทำความผิดเป็นใครโดยที่นายจ้างเนี่ยยังไม่ทันเดินทางออกนอกประเทศเนี่ยขั้นตอนและวิธีการในการ อ่าเขาเรียกว่าเป็นการแบบสกัดกั้นคนร้ายออกนอกประเทศเนี่ยเรามีวิธีการยังไงบ้างไหมครับพี่ตัน
คือจริงๆเนี่ยระบบกฎหมายไทยก็ก็ชัดเจนนะครับพอพนักงานสอบสวนเนี่ยได้ทำการออกหมายจับแล้ว
ครับ อืม
นะครับมีหมายจับแล้วเนี่ย
ครับ
และจริงๆเนี่ย เอ่อแค่ไม่ต้องมีหมายจับนะ
ครับ
แค่มีการร้อยเวรเนี่ยรู้ว่ามีความผิดนี้เกิดขึ้น
อืม อืม
แล้วตัวคนร้ายเป็นใครเนี่ย
ครับ
ระบบออนไลน์ของของตลเนี่ยมันก็บันทึกข้อมูลลงไป
อืม
แล้วมันก็จะไปโผล่ที่ตมเลย
ครับ
นะครับถ้าตมเนี่ยได้พิมพ์ชื่อและชื่อตรงกันนะแต่นี้มันต่างชาติเนี่ยก็จะยากหน่อยถ้าไม่มีเลขพาสปอร์ต
อืม
มันก็จะจะไม่อาจจะไม่โชว์ตอนที่ออกแต่เคสเนี้ยที่เขาออกไปได้เนี่ยมันคือรู้ว่ามีความผิดเกิดขึ้นเนี่ยช้าเกินไป
อืม ครับ นั่นแหละนึกออกครับ
นึกออกป่ะ พอช้าเกินไปตัวไปแล้ว
อืม
พอมารู้แล้วเนี่ยมันก็ไป
เหมือนตัวของนายจ้างเองก็รู้ตั้งแต่วันแรกแล้วว่าพอนั่นแหละฆาตกรรมเสร็จก็ไปเลย
เหตุเหตุที่เขา ต้องทำการหั่นศพเนี่ยคือปกปิดศพเขายังไงเขาก็ต้องรู้ว่าวันหนึ่ง
อืม
รัฐก็ต้องรู้เขาปกปิดเพื่อให้เวลากับตัวเอง
ครับ อืม
ที่จะหลบหนีออกนอกประเทศไง
ในการที่ให้พอถอเขาไปพิสูจน์หลักฐานไปตรวจชิ้นส่วนของศพว่าเป็นใครระบุอัตลักษณ์ต่างๆพอกว่าจะระบุได้ว่าชายคนนี้คือใครทำงานที่ไหนมีที่มาที่ไปอย่างไร
ใช่ ใคร ผู้กระทำผิดเป็นใคร
นั่นน่ะดิฮะ
โอ้โหไปแล้ว
และที่สำคัญเนี่ยก็คือว่าความช้าของคดีนี้มันอยู่ตรงที่ว่าชายชาวเมียนมาสองคนเนี่ยไม่ได้เข้ามาถูกต้องตามกฎหมายด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
มันก็เลยหาหลักฐานข้อมูลการเดินทางเข้ามาเนี่ยยากเหมือนกันทีนี้เราคุยเรื่องของกฎหมายแรงงานดีกว่าครับเรื่องของการคุ้มครองแรงงานข้ามชาติสมมุติว่าอย่างการที่ไม่เข้ามาตามถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยเรามีกฎหมายคุ้มครองแรงงานเหมือนกับคนที่เข้ามาคุ้มครองอ่าคนที่เข้ามาถูกต้องตามกฎหมายไหมฮะหรือว่ามันต่างกัน
ยาก เหมือนกันครับก็คือสมมุติว่านายจ้างยุคอันนี้ขึ้นอยู่กับนายจ้าง
ครับ
ถ้านายจ้างรับรับคนงานต่างต่างด้าวเนี่ย
อืม
ที่ที่เข้ามาโดยผิดกฎหมาย
ครับ
นะครับ เข้าทำงาน
อืม
คนงานคนนั้นก็ได้สิทธิ์ตามกฎหมายแรงงานเหมือนเหมือนกับคนไทย
อืม
เหมือนกันนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าคนงานเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะมีกฎหมายรองรับอีกฉบับหนึ่งก็คือให้นายจ้างเนี่ยจดทะเบียน
อืม อืม
แล้วก็ไปเสียค่าทำนงธรรมเนียมแล้วก็ได้บัตรสีชมพูไง
ขึ้นทะเบียนครับ อ่า
ถึงแม้เข้ามาโดยไม่ชอบนะแต่เมื่อไหร่นายจ้างรับทำงานแล้วเนี่ยก็สามารถทำให้เป็นคนงานที่ชอบด้วยกฎหมายได้
บัตรต่างด้าว อืม อืมก็เป็นบัตรต่างด้าวในการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวที่เขารณรงค์กันอยู่ว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ควรไปทำนะเพราะมันมีสิทธิประโยชน์แล้วก็เดินทางออกนอกประเทศก็ดีเหมือนกัน
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
หรือบางทีอยู่ overstay ต่างๆก็นั่นแหละมันมีการพูดคุยกันได้ง่ายมากขึ้นอาจจะไม่ต้องโดนแบล็คลิสต์หรือว่าโดนหมายดมหมายแดงอะไรต่างๆทีนี้เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันเรื่องหมายแดงดีกว่าครับหลายคนอาจจะสงสัยกันว่าเอ๊ะจริงๆเนี่ยการส่งผู้ร้ายข้ามแดนหรือบางคนได้ยินว่าหมายแดงเนี่ยในแบบสากลเนี่ยมันเป็นยังไงหมายแดงคืออะไรอย่างไรนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพักกันสักครู่ครับติดตามเรื่องราวของ
ใช่ครับ
Law Around the World กฎหมายแปลกรอบโลกวันนี้พาไปที่หลายประเทศครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสแล้วก็รวมไปถึงสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์เขาบอกว่า อย่างสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์เองหรือ ยู เอ อี เนี่ยเขาห้ามจูบนะคุณผู้ชมครับในพื้นที่สาธารณะเพราะเป็นประเทศมุสลิมอยู่แล้วแต่อย่างฝรั่งเศสเองเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่ามันมีพื้นที่ที่เขาห้ามจูบนั่นก็คือบนชานชาลารถไฟเขาบอกว่าถ้าเกิดใครจูบกันนานๆเนี่ยพี่ตั้นครับจะกลายเป็นว่ารถไฟมันออกช้าเพราะว่าส่งกันไม่เสร็จสักทีมัวแต่กอดรัดฟัดเหวี่ยง
อืม
ก็เลยห้ามจูบบนรถไฟแต่เขาจะมีพื้นที่อ่าที่เป็น kiss zone แยกเอาไว้อยู่นะฮะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามในช่วงของ Law Around the World กฎหมายแปลกรอบโลกครับ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
มีกฎห้ามแสดงความรัก เมื่อพูดถึงความรักใครๆ ก็ย่อมยากจะแสดงออกให้คนรับรู้ทั้งนั้น แต่รู้หรือไม่หากไปแสดงความรักในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในที่สาธารณะไม่ว่าจะเป็นการกอด การจูบ จับมือ เป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง ไม่เช่นนั้นคุณอาจถูกจับกุมได้ ในขณะเดียวกันที่ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเรียกว่าเป็นประเทศที่มีความเกี่ยวข้องกับ French Kiss แต่ที่นี่มีกฎหมายห้ามจูบกันบนชานชาลา นั่นก็เพราะรถไฟมักจะดีเลย์เพราะคู่รักมัวแต่จูบรากัน แต่ยังไงก็ยังใจดีจัด Kissing Zone ให้ ซึ่งถือว่าเป็นกฎหมายที่แปลกมากๆเลยนะคะ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
และนี่คือ Law Around the World นะครับกฎหมายแปลกรอบโลกวันนี้พาไปหลายประเทศกันเลยทีเดียวนะฮะกลับมาติดตามกันต่อครับวันนี้สากลกันหน่อยคำว่าหมายแดงก็คือส่งผู้ร้ายข้ามแดนอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่ตั้นครับจริงๆการขอหมายแดงเนี่ยจริงๆตามหลักกฎหมายนี่คือมันยากไหมฮะหรือว่าแค่มีความผิดก็คืออ่าตามประเทศไทยต้องมีความผิดแบบระดับสากลด้วยไหมถึงจะกลายเป็นหมายแดงได้
ใช่ครับใช่ครับ ครับการที่จะออกหมายแดงได้เนี่ยหมายถึงว่าประเทศนั้นเนี่ยต้องเป็นสมาชิกของอินเตอร์โพลด้วยหมายถึงตำรวจสากล
ครับ อ่า ตำรวจสากล
ใช่
อืม
พอเป็นสมาชิกเสร็จปั๊บแล้วก็ประเทศต้นทางก็หมายถึงว่ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้น
ครับ อืม
ก็ต้องให้ศาลในประเทศนั้นเนี่ยทำการออกหมายจับ
ครับ
หมายจับเสร็จปั๊บก็จะต้องมีการดำเนินการทำหมายจับนั้นให้เป็นภาษา
อืม ภาษาอังกฤษอ่าเป็นอินเตอร์โพลนั่นเอง
อังกฤษ ภาษาอังกฤษ ใช่ครับแล้วก็ส่งหมายจับนี้ให้อินเตอร์โพล
อ๋อหมายถึงทำไมอ๋อแล้วก็ให้อินเตอร์โพลก่อนอินเตอร์โพลนี่คืออยู่ทุกประเทศเหรอฮะหรือว่าอยู่ตรงอยู่เป็นส่วนกลาง
อินเตอร์โพลก็จะตรวจสอบ ใช่ครับ มันเป็นเป็นเป็นตำรวจสากลกลางไง
ครับ
แล้วก็ทุกประเทศก็จะมีอยู่แล้วแต่ต้องเป็นประเทศที่เป็นสมาชิกนะ
อื มของอินเตอร์โพลเท่านั้นอย่างประเทศไทยก็มีเหมือนกัน
ใช่ครับ จะมีครับ
อ๋อทีนี้ปุ๊บศาลทำหมายแดงขึ้นมาแล้วก็ส่งให้อินเตอร์โพลตรวจสอบ
ครับใช่
อ่าอินเตอร์โพลตรวจสอบเสร็จปุ๊บก็คือส่งไปต่อ
ถูกต้องปั๊บก็ประกาศประกาศจับคนคนนี้เลยทุกประเทศ
ครับ
และก็โดยเฉพาะประเทศที่คนนั้นหลบหนีไปก็ก็สามารถดำเนินการจับกุมได้
อื มอย่างเรื่องของคดีการการเมืองก็มีอินเตอร์โพลเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเหมือนกันในการทำหมายแดง
ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ห้ามเข้าประเทศนู่นนี่นั่นแต่ว่ามันก็จะมีบางประเทศที่ก็ไม่ได้เข้าข่ายอินเตอร์โพลที่เราสามารถไปอยู่ไปพำนักได้นั่นเองนะฮะแต่ว่าอย่างกรณีของการฆ่าคนตายก็แน่นอนอยู่แล้วอินเตอร์โพลส่วนใหญ่ก็จะมีความผิดนะฮะฐาน
ใช่ครับ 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 ครับ
ฆาตกรรมผู้อื่นโดยเจตนานู่นนี่นั่นนะครับทีนี้อย่างวิธีการตามหาตัวเนี่ยจริงๆผมเองเนี่ยมีคำถามนี้อยู่ในใจมากตั้งแต่อ่านข่าวเรื่องของนายจ้างลูกจ้างชาวเมียนมา
ครับ
อินเดียเนี่ยประชากรเยอะมากครับพี่ตั้นการจะไปติดตามจับกุมตัวเนี่ยโดยมุมมองพี่ตั้นเองพี่ตั้นว่ามันมันยากหรือมันง่ายยังไงบ้างฮะสำหรับประชากรชาวอินเดีย
ผมมองว่าอยู่ที่ความร่วมมือ
อ๋อของเจ้าหน้าที่มากกว่าอืม
ใช่ เพราะอย่าลืมว่าคนที่เขาเดินทางจากอินเดียมาประเทศไทยเนี่ย
ครับ
เขาก็ต้องไปทำพาสปอร์ต ไปทำวีซ่าเพราะพวกนี้จะต้องมีข้อมูลแน่นเลย
อืม ครับ อืม
จริงป่ะแล้วก็พอไทยส่งไปแล้วมีเลขพาสปอร์ตชัดเจน
ครับ อืม
เขาก็ต้องรู้แล้วว่าแหล่งกำเนิดที่ถิ่นที่อยู่อยู่ที่ไหน
ครับ ใช่ที่พำนักโน่นนี่นั่น
อยู่ที่อยากจะทำให้เราหรือเปล่า
<laughs> นั่นก็แสดงว่าตอนนี้คืออ่าคดีความที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยฆ่าลูกจ้างชาวเมียนมา
ครับ
จะปิดคดีได้ก็ต่อเมื่อทางอินเดียเองก็ให้ความร่วมมือแล้วก็ส่งผู้ร้ายข้ามแดนกลับมายังประเทศไทย
ใช่ครับ ครับ
แต่ว่าเบื้องต้นเองเขาก็ต้องดำเนินการคดีตัดสินโทษในคดีที่ประเทศเขาก่อน
ก็เขาเขามีหน้าที่แค่ยื่นไต่สวนคำร้องเพื่อส่งผู้ร้ายข้ามแดนเท่านั้นเอง
ครับ อื
ค่ะเขาจะไม่ตัดสินในความผิด
ม
เพราะว่าความผิดไม่ได้เกิดประเทศอินเดีย
ครับ
เกิดในประเทศไทย
อืมแล้วอย่างผมยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าพอเขากลับไปในอินเดียแล้วเนี่ยอ่านายจ้างสองรายนี้ที่เป็นชาวอินเดียเนี่ยปรากฏว่าเขาก็มีเรียกว่าอะไรนะมีโทษติดตัวเหมือนกันมีข้อหาติดตัวมีคดีติดตัวอ่ะอาจจะแบบค้ายาเสพติดหรือการค้ามนุษย์ต่างๆเนี่ยกลายเป็นว่ากว่าที่จะเขาเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเพื่อที่จะมาดำเนินคดีในประเทศไทยเนี่ยเขาก็ต้องถูกดำเนินคดีที่อินเดียก่อน
ใช่ครับถ้ามีคดีอื่นที่อินเดียเขาต้องถูกดำเนินคดีที่ที่อินเดียจนพ้นโทษแล้ว
อืมงั้นแสดงว่าไทยเองเนี่ยก็ต้องรอจนกว่า
จนพ้นโทษแล้ว รอครับ
โอ้
กี่ปีก็ไม่รู้ก็ต้องรอไป
เราไม่สามารถดำเนินคดีเราไม่สามารถบอกว่าดูว่าอันนี้มันแรงกว่าแล้วมาดำเนินคดีที่นี้ก่อนได้
อ๋อไม่ได้ครับ เพราะเขา
อืม
เขาจะมาปล่อยคดีเขาก็ต้องเอาตัวเขาขังไว้ก่อนดิเขาต้องดำเนินคดีของเขาให้เสร็จก่อน
อืมอืมอืม ครับ
เขาจะมาส่งให้เราแล้วรอให้เราส่งกลับ
ก็ <chuckles>
และและเรามีสิทธิ์อะไรไปส่งกลับให้เขาไปดำเนินคดีอีกรอบหนึ่งว่า
เออนั่นดิฮะ ผมมาแอบคิดยังไงรู้ไหมพี่ตั้นครับผมมองว่าด้วยความที่เขาเองเนี่ยก็เป็นพลเมืองชาวอินเดียเขาเองก็แบบว่ากฎหมายอินเดียเนี่ยก็จะต้องแบบก็ต้องดูแลพลเมืองบ้านบ้านเมืองของตัวเองอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้อยากที่จะให้เนี่ยมารับโทษที่อื่น
ครับ คือคือคือผมมองว่าไอ้เนี้ยข้อมูลจะจริงหรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าเกิดบุคคลสองคนเนี้ย
อืม
มีหมายจับหรือเป็นผู้กระทำผิดในอินเดียเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่สามารถที่จะเดินทางออกจากประเทศอินเดียได้อยู่แล้วนะ
อืม
โดยหลักการนะ
ครับ
หรือหรือเขาจะมาทางเส้นทางธรรมชาติผมก็ไม่รู้ตรงนี้นะ แต่แต่ข้อมูลที่กลับที่ได้รู้มาเนี่ยคือเดินทางออกโดยโดยทาง
อืม เครื่องบินปกติเลย
เครื่องบินปกติ แสดงว่าไม่น่าจะมีความผิดที่ประเทศอินเดียที่โดนออกหมายจับที่ประเทศอินเดีย
อืม อืม
อย่างนั้นคงออกนอกประเทศไม่ได้
งั้นก็แสดงว่าตอนนี้ก็อยู่ที่ทางด้านของตำรวจอินเดียศาลอินเดียที่จะรับคำร้อง ของเราไป แล้วก็ไปดำเนินการ
ครับ ใช่
พิจารณาคำร้องเสร็จแล้วก็ส่งตัวกลับเข้ามา
ใช่
ในอดีตที่ผ่านมานี่ความเป็นไปได้มีมากน้อยแค่ไหนครับในเรื่องของการส่งผู้ร้ายข้ามแดนกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทย
ก็มีครับมีหลายหลายคดีอยู่โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านนะหรืออย่างของเราเองเนี่ยก็มีคดีใหญ่โตไงที่อเมริกาจับแล้วก็ส่งกลับมาให้เรา
อืม ครับ อืม
ที่ดำเนินคดีที่ประเทศไทยไง
อืม
คดีลาเกสจำได้ป่ะอันนั้นก็ก็เหมือนกันก็มีมีมันมีประโยชน์อยู่ครับ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ได้ได้ประโยชน์พอสมควรแต่ว่าบางครั้งก็ไม่ได้เป็นข่าว
อืม
อย่างคดีเล็กอย่างคดีเนี้ยถ้าสมมุติอีกสักสิบปีผ่านไป
ครับ
อินเดียส่งมาให้เรา
อืม
ถามว่าก็ไม่มีใครสนใจแล้ว
อาจจะแบบไม่ได้ทำข่าวอืมแต่คือผู้ร้ายก็ถือว่าได้ถูกดำเนินคดีไป
เงียบข่าวก็ไม่สนใจแล้ว ก็ถูกดำเนินคดีไปใช่ครับ
อืม แต่ก็ต้องรอตามระยะเวลาของกฎหมายจริงๆการส่งอ่าหนังสือสนธิสัญญาอย่างอย่างเรื่องของอ่าหมายแดงเนี่ยเข้าไปจับกุมแล้วเข้ามาอยู่ในประเทศไทยมีระยะเวลาของ
ตาม ใช่ครับ
ของกฎหมายเอ้ยของของตัวตัวนี้ไหมฮะ
ระยะเวลาก็คือตามหมายจับครับว่าโทษนั้นเนี่ยให้เอ่อจะต้องอายุความกี่ปี
อืม อ่าอายุความ
ถ้าสมมติว่าได้ยี่สิบปีก็ก็อายุความยี่สิบปี
อื
เพราะในนั้นจะต้องมีระยะเวลากำหนดไว้เลย
ม ครับ ถ้าถ้าอินเดียไม่ส่ง
ถ้าเกินแล้วก็จบละ
อ๋อ
ก็ก็จับเขาไม่ได้ละ
ก็มีสิทธิ์เหมือนกัน เอาแล้วอย่างในกรณีของโทษทางการเมืองเนี่ยก็มีอายุความเหมือนกัน
ใช่ครับ มีครับ
ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยอ่ะผมพูดชื่อแล้วกันนะฮะยกตัวอย่างอย่างเช่นอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนะฮะก็เดินทางกลับเข้ามารับข้อกฎหมายในประเทศไทยถึงแม้ว่าเขาเองเนี่ยจะเดินทางหนีไปหลายประเทศด้วยกันนะฮะ
ครับ ครับ ใช่ใช่
ก็นั่นแหละเหมือนกัน
ใช่ครับ
อืมนั่นแหละคุณผู้ชมครับตามระยะเวลานะฮะทีนี้จากทั้งหมดทั้งมวลครับพี่ตั้นครับประเทศอินเดียเนี่ยก็คือเป็นประเทศตามสนธิสัญญาแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าประเทศอินเดียไม่ใช่สนธิสัญญาอย่างที่บอกเราต้องมีการดำเนินการทางการทูตเนี่ยระยะเวลามันต้องยาวนานขึ้นไปอีกไหมฮะ
ก็มันก็ยาวนานขึ้นแน่นอนเพราะว่าขั้นตอนในการประสานงานเรายังไม่ได้มองว่าจะจับตัวได้หรือเปล่าเลย
อืม
แล้วแค่ประสานงานเพื่อขอให้จับตัวเนี่ยมันก็ต้องใช้ระยะเวลาส่วนหนึ่งแล้ว
อืม ครับ อืม
แล้วพอจับตัวได้ก็อีกส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่รู้จะจับให้เราหรือเปล่า
อืม
นะครับเพราะนั้นมันก็ระยะเวลายาวนานแน่นอน
เพราะว่า <laughs> อันนี้ขนาดมีสนธิสัญญานะหลายคนก็คือแบบรอรอว่าเอ๊ะมันจะแบบไวหรือเปล่าเพราะมันเป็นข่าวอยู่
คือถ้าเป็นคดีที่ต่างชาติเนี่ย มากระทำความผิดในเมืองไทย
อืม
แล้วผู้เสียหายเป็นคนสัญชาติเดียวกัน
อืม
อย่างนั้นน่ะ
ไวแน่นอน
จะไว
อืม
เพราะว่าผู้เสียหายเขาก็กลับไปประเทศเขาแล้วก็ไปจี้รัฐบาลเขาให้ตามจับไอ้คนนี้ไปส่งที่ประเทศไทยนะอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะจะจะเร็วขึ้นไงแต่อันนี้มันคนละชาติกันอีก
ครับ อื ม ครับ
นะครับ
งั้นแสดงว่าถ้าเราทำความผิดที่ประเทศไหนคือเราก็ต้องถูกดำเนินคดีที่ประเทศนั้น
ใช่ครับ
อย่างในกรณีที่อ่าสมมติผมยกตัวอย่างเปลี่ยนไปแล้วกันนะฮะสมมติคนที่เสียชีวิตเนี่ยไม่ใช่คนเมียนมาแต่เป็นคนอินเดีย
ครับ ครับ
ที่โดนคนอินเดียฆ่าทีนี้กลายเป็นว่าคนที่เป็นนายจ้างเนี่ยก็คือกลับประเทศอินเดียไปแล้วแต่คนที่อ่าอาจจะเป็นลูกหลานหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ไปฟ้องร้องอ่าดำเนินการร้องทุกข์ที่ประเทศอินเดียเพราะว่าเนี่ยลูกหลานของเขาเนี่ยถูกสองคนเนี้ยที่เป็นชาวอินเดียเนี่ยฆ่าจนเสียชีวิตที่ประเทศไทยการนำถูกดำเนินคดีเนี่ยต้องดำเนินคดีที่อินเดียหรือต้องกลับมาที่ไทย
ครับ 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 คือ ถ้ามองในหลักกฎหมายนะครับก็คือประเทศไทยเนี่ยเป็นที่เกิดเหตุแน่นอน
ครับ อืม
สถานที่ความผิดดำเนินคดีที่ประเทศไทยได้แน่ๆหนึ่งประเทศ
ครับ หนึ่ง ประเทศอืม
หนึ่งประเทศแน่ๆ แต่ทีนี้ว่าถ้าเป็นกรณีที่ผู้เสียหายและผู้กระทำความผิดเป็นคนสัญชาติอินเดียทั้งคู่
อา
ถ้ามีกฎหมายอินเดียเขาเรียกว่าให้อำนาจ
ครับ
นอกอาณาเขต
อืม
นะครับกำหนดไว้ว่าถ้าเกิดผู้เสียหายเป็นคนสัญชาติอินเดียและผู้กระทำผิดเป็นคนสัญชาติอินเดียไปกระทำผิดนอกราชอาณาจักร
ครับ อืม
ให้รับโทษในราชอาณาจักรได้ถ้ามีกฎหมายตรงนี้ในประเทศอินเดียนะแสดงว่าเขาก็ดำเนินคดีที่ประเทศอินเดียได้
อืม
แล้วก็มาขอข้อมูลข้อเท็จจริงจากพนักงานสอบสวนในคดีประเทศไทยได้เพื่อเอาไปดำเนินคดีที่ประเทศอินเดียได้
อืม จากอ่าที่ประเทศไทย ก็คือพอหลังจากดำเนินคดีที่อินเดียก็คือจบเลย ที่ไทยก็คืออาจจะไม่ต้องกลับมาแล้วก็ได้
ใช่ ใช่ครับก็เหมือนของของประเทศไทยเราก็มี ความผิดบางฐาน
ครับ
ที่แม้กระทั่งคุณทำที่ต่างประเทศ
อืม
ก็สามารถดำเนินคดีในประเทศไทยได้
อ
อย่างเช่นความผิดืฐานก่อการกบฏเงี้ย
ม ครับ
ไปซ่องสุมกันที่ประเทศเพื่อนบ้าน
อา
แต่ไทยเรารู้ว่าอันนี้แต่กบฏแล้ว
ครับ
ก็ดำเนินคดีเลยที่ประเทศไทยเลยนะแต่ว่าเขาไปซ่องสุมกันที่ประเทศเพื่อนบ้านเนี้ย
อืม ครับ
เอานี้เอามาดำเนินคดีประเทศไทยได้เลย
อืม ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่ามีการติดตามจับกุมตัวมี Interpol ไปจับหาให้ได้
ใช่อ่าใช่
ก็จับเขามากลับมาที่ประเทศไทย
ใช่มันมันเป็นบางผิดฐานความผิดที่กฎหมายกำหนดไว้
อ๋อ อุ๊ย อันนี้เรื่องนี้น่าคุยเหมือนกันนะครับ <chuckles> จริง
<laughs>
ๆ ถือว่าคุยแล้วก็ดูยาก เพราะหลายคนคุณผู้ชมครับ จริง ๆ เนี่ยเรื่อง เรื่องความอ่อนไหว เรื่องของสถาบันต่าง ๆ เนี่ยหลายคนก็จะเห็นอยู่แล้วตาม Social Media นะฮะที่เป็นกฎหมายที่จริง
ครับ
ๆ เราก็คุ้มครองเรื่องของมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หลายคนเคยได้ยิน แล้วก็เราค่อนข้างที่จะเอามาพูดกันค่อนข้างบ่อยเล็ก ๆ น้อย ๆ ใส่ไปกรึมๆนะฮะ แต่ว่าเรื่องนี้อย่างที่พี่ตั้นบอกนะครับ บางทีมันก็ขึ้นถึง อ่า อินเตอร์โพลเหมือนกัน แล้วก็เป็นกลายเป็นกฎหมายสากลที่ไทยเองอะนะครับ กลายเป็นว่าถ้าเกิดเขาทำความผิดอยู่ต่างประเทศ ไทยก็สามารถกลับเข้ามา
ครับ
ลงโทษได้ แต่ทีนี้ผมกลับกันครับ ในกรณีของนายจ้างลูกจ้าง ถ้าสมมติว่ากลายเป็นว่าเราเนี่ยเป็นคนไทย แล้วก็ไปดำเนินความผิดที่ อินเดียละกันอ่าที่มีสนธิสัญญาเหมือนกัน
ครับ ครับ
แล้วเราก็หนีกลับมาที่ประเทศไทย
ครับ
วิธีการก็คือเหมือนกันเลย
เหมือนกันใช่ครับ
อื
ใช่ครับถ้าเรามีสนธิสัญญาและทางนู้นขอความร่วมมือแต่ส่วนใหญ่ประเทศไทยเรานะประเทศไหนขอความร่วมมือมาจะให้หมด
ม ครับ
<laughs> เราจะจับส่งส่งให้ดำเนินคดี
อา ถึงแม้ว่าจะเป็นคนไทยไปทำความผิดก็ตาม
ก็อ่าใช่ครับเพราะว่าถือว่าเขาก็ไม่ใช่คนดีไงคุณไปกระทำความผิดความเดือดร้อนให้คนอื่นเนี่ย
อืม อืม ครับ
คุณก็ควรจะต้องถูก รับโทษไปแต่โทษที่จะส่งไปให้เนี่ย
อืม
จะต้องเป็นความผิดที่เมืองไทยด้วย
ครับ
ในในการกระทำความผิดในในข้อหานั้นนะ
อาๆๆๆนึกออกครับทีนี้เดี๋ยวทิ้งท้ายคุณผู้ชมครับ
ครับ
โอ้โฮ เวลามันไวมาก จริงๆผมมีคำถามนี้อยู่ในใจนานมากแล้วตั้งแต่ต้นรายการแล้วผมอยากถามพี่ตั้นมาก อย่างกรณีที่คนไทยเองเนี่ยไปเป็นผีน้อยที่เกาหลีใต้ ทีนี้มันกลายว่าตอนนี้ โอ้โฮ คุณผู้ชมเชื่อหลายคนรู้อยู่แล้วแหละว่าเกาหลีใต้เนี่ยเข้ายากมากในตอนนี้เป็นเพราะว่าผีน้อยต่างๆเนี่ยที่ไปอยู่ในเกาหลีใต้
ครับครับ
กฎหมายคุ้มครองแรงงานข้ามชาติคุณผู้ชมครับ คนไทยไปเป็นผีน้อยนะ ฟังตามผมนะ ทีนี้เสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าคนเกาหลีใต้เนี่ยตำรวจเกาหลีใต้จับกุมได้แล้วก็รู้ว่าเป็นคนไทย
ครับ
เขาต้องถูกดำเนินคดีที่เกาหลีใต้ก่อนหรือว่ามาที่ไทยเลย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับต้องถูกดำเนินคดีที่เกาหลีใต้ตามความผิดที่ที่ทำแล้วพ้นโทษแล้วเขาก็จะในประเทศออกนอกประเทศ
อืม อ๋อ ก็แสดงว่าถ้าถูกจับได้เมื่อไหร่ว่าไปทำไร่ทำนาทำสวนเป็นชาวประมงนู่นนี่นั่นไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรือ
เนรเทศ ครับ
overstay
ครับครับ
ก็คือต้องถูกค่าปรับแล้วก็ถูกจับกุมอยู่ที่เกาหลีใต้ก่อน
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งเขาก็มีสิทธิ์ที่จะพาพลเมืองเราเข้าคุกได้เหมือนกัน
เพราะ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อืมนั่น
ก็เป็นความผิดที่เกิดขึ้นในประเทศเขาไง
ครับ
ทุกประเทศก็คือเขาไม่ได้สนใจว่าคุณเป็นสัญชาติไหนเนี่ย
อืม
ถ้ากระทำความผิดในในประเทศเขาความผิดเกิดขึ้นในประเทศเขาก็ต้องรับโทษในประเทศเขา
ครับ อืมแต่แค่เป็นผีน้อยดูเหมือนจะแบบเหมือนจะไม่รุนแรงก็เข้าคุกได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
นั่นแหละคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นแล้วใครจะเป็นแรงงานข้ามชาติแรงงานต่างด้าวหรืออะไรก็แล้วแต่พอเราเห็นคนอื่นเนี่ยพอเป็นแรงงานบ้านเราเราก็รู้สึกว่าโอ้โหมีแรงงานต่างด้าวเยอะเหลือเกินแต่อย่าให้ตัวเองเนี่ยไปถึงขนาดเป็นแรงงานต่างด้าวบ้านเขานะครับไม่งั้นคุณถูกจำคุกแล้วแถมที่สำคัญเนี่ยตอนนี้เข้าเกาหลีใต้ยากมากๆเลยทีเดียววันนี้เวลาหมดลงแล้วครับเดี๋ยวกลับไปเจอกับรายการรออลาวกฎหมายน่ารู้ได้ใหม่ใครอยากทราบเรื่องราวอะไรข้อกฎหมายอะไรรวมไปถึงเรื่องที่เป็นประเด็นสำคัญสำคัญในสังคมนะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมทิ้งท้ายคอมเมนต์นะฮะผ่านทาง YouTube ก็ได้หรือว่า Facebook Fanpage นะครับทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางวันนี้ผมและพี่ตั้นนะครับพันตำรวจเอกดรธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมนะครับก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนอย่าลืมนะฮะกลับมาเจอกันใหม่ครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางช่อง Police ที วี ครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ